สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ก็พวกเรานะผมได้ไปสั่งซื้อสินค้าจากเซเว่นมานะครับผม
ครับผมนั่นก็คือ
หูฟังไร้สายหรือว่าหูฟังบลูทูธนะครับผม
ครับผมนี่สภาพกล่องเห็นป่ะ
ใช่ครับผมหรือเรียกอย่างว่า แอร์พอร์ต นะครับผม
ครับผมก็ เอ่อพวกเราได้มาในราคาบอกราคาก่อน
สองชิ้นรวมกันนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับผม
ครับผม
ก็หนึ่งชิ้นก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผม
ครับผม ก็เป็นหูฟังไร้สายผมที่กำลังฮิตในตอนนี้นะครับก็เอาจริงๆมันมีสองสีนะผมสี
ขาว
กับสีใช่แล้วผมแต่คือในเซเว่นที่ที่เราไปหาซื้อนะผมมันมีแค่สีขาวสีดำแต่ว่าสีขาวเนี่ยมันมีชิ้นเดียวพี่เลยไม่เลือกมานะครับก็เลยเลือกสีดำมาเหมือนกันเป็นฝาแฝดกัน
ดำ ใช่ครับผมโอเคเรามาลองแกะกันเลยไหม
เอาเลยดีกว่าพี่ตื่นเต้นแล้วน้องๆแน่นอนแน่นอน
แกะเลยเนาะ
มันแกะเลยผู้ชม แกะยากแกะเย็นด้วย
แกะให้มันดังโบ๊ะป้าโบ๊ะโบ๊ะ เฮ้ยได้แล้วว่ะ ถามว่าทำไมพี่ไม่สั่งของพวกนี้จาก Lazada นะครับผมเพราะพี่รู้สึกว่า มันสั่งมาแล้วพี่กลัวมันไม่ดีนะครับผมสั่งจากพวก Lazada Shopping อะนะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เห็นไม่ได้ไม่ได้เห็นสภาพสภาพของกล่องนะครับไม่ไม่ไม่ได้เห็นสินค้าเอออย่างนี้ดีกว่านะครับ
มามาแกะเลยแกะเลย
เออแล้วคือพี่พี่พนักงานที่ที่ขายขาย ขายเออพนักงานเซเว่นนะครับคือเขาดีมากเลยนะ
แกะได้ไหม
ได้เลย คือ เอาจริงๆอ่ะราคาเนี่ยมันตกอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมแต่ว่าเขาดูในราคาของสินค้าออนไลน์ให้แล้วเขาก็ลดให้ให้เหลือแค่ แค่
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
สองร้อยสามสิบเก้าบาทเออนะครับ
หุยโคตรหรูอะท่านผู้ชม
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูชี้ขาดเลยมั้ง
ไม่เป็นไรแล้ว คือดูดิมันหรูมากอะ
อุ้ย นี่ตื่นเต้นมากน้อง
คือไอ้สองใบนี้แล้วก็เก็บไว้ก่อนเนาะเก็บใส่มันในนี้ไหม คือมันหรูจริงๆว่ะ
ๆนี่เป็นสายชาร์จนะครับผม ยูเอส
ใช่ครับ
บี
มันสายชาร์จนะครับผม
แล้วก็โอ้โหมาแล้วนี่
สายชาร์จสีขาวว่ะ หาตัวกล้องตัวกล้องสีดำหาหรูเหลือเกิน เปิดไงวะเปิดไงวะโอ้เย็นแม่ โอ้โหไงนี่ไงเลื่อนขึ้น
เปิดไงวะ อุ้ย ทำไมอุ้ย
ใช้ใช้มือเดียวก็เปิดได้
ตกใจคิดว่าหักอุ้ยยังสวยดูคุณผู้ชม นี่ข้างในปิดไป อื้อหือแหมมันดูโหลจริงๆเลย
ใช่ครับผม
เรามาดูเจ้านี่ของเราดีกว่า
เอายืดยืดยืดออกมาเลยเหรอ
หยิบเลยพี่หยอง นี่นะผมแล้วก็เออไอ้เจ้านี้ก็คือกล่องกล่องชาร์จของตัวหูฟังเรานะครับผม เดี๋ยวพี่จะลองใส่ให้ดูนะครับน้องพี่ยังไม่ได้เปิดบลูทูธให้ดูนะ
ใส่เลย ไอ้เป็นไงวะหล่อปะหล่อปะ
เฮ้ยมึงก็ได้ได้ได้เหรอเว้ยสวย
โอเคครับผมแล้วก็ไปลองเชื่อมบลูทูธกันเลยดีกว่าครับผมไปเลยครับ
A few moments later.
โอเคนะครับผมผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมบลูทูธนะครับก็ผมบอกเลยว่าผมใช้วิธีในการเชื่อมบลูทูธนี้เกือบชั่วโมงเลยนะครับผมก็นั่งทุกพี่ทุกลองดูครับผม โอเคครับผมอย่างแรกครับผมก็ หูฟังเราผมตรงนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นไฟสีฟ้ามันจะไม่แสดงนะครับกดให้ตรงนี้หนึ่งครั้ง นะครับผมเห็นไฟสีฟ้าไหมมันจะขึ้นแล้วเนาะเห็นปะเออในกล้องน่าจะเห็นนะครับผมไฟสีฟ้าขึ้นแล้วแสดงว่าในตัวนี้มีแบตเตอรี่นะครับผมแต่ถ้ากดแล้วหนึ่งครั้งไฟไม่ขึ้นแสดงว่าแบตเตอรี่นี้หมดนะครับผมต้องไปชาร์จแบตโดยใช้ผ่านสายนี้นะครับผมเชื่อมกับเออตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จตามปกตินะครับผมโอเค วิธีการเชื่อมนะครับผมก็กดปิดปิดอันนี้ก่อนก็ได้นะเนี่ยกดครั้งเดียวก็ไฟจะไม่ขึ้นแล้วผมก็ เอามันออกมานะครับผมง่ายๆเอามันออกมา สองข้าง นะครับผมโอเค นะครับ สังเกตที่หูฟังนะครับผมมันจะมีไฟกระพริบอยู่ ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่า อ่ะ มันจะมีไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินอยู่นะครับผมก็เราแค่เปิดบลูทูธเลยนะครับผม ค้นหาบลูทูธทำการเชื่อมตามปกตินะครับ โอเคค้นหาก่อนนะตอนยังไม่เจอเจอแล้วแล้วผมครับผมมันจะเขียนว่า Ninja ที ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ทำการเชื่อมไปนะครับกำลังจับคู่จับคู่ไปเลยครับผม โอเคจับคู่ไปแล้วนะผมมันจะขึ้นแสดงสถานะว่าแบตเตอรี่ผมมีเท่านี้นะครับแบตเตอรี่หูฟังนะ โอเคเรามาลองฟังเพลงกันเลยดีกว่า นะครับผม อ่ะ ใส่หูเข้าไป โอเคเปิดเพลง ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่า นะครับ อ่ะ ผมจะให้ฟังใกล้ๆไม่รู้ว่าในกล้องมันได้ยินหรือเปล่านะ
เปิดแล้ว
เห็นปะ โอเคประมาณนี้นะ เออนะครับผมแล้วก็ผมจะบอกผมจะมาบอกวิธีการแก้นะครับผมว่าถ้าหูฟังซื้อมาแล้วมันได้ยินข้างเดียวจะแก้ยังไง นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าใครที่ซื้อมาแล้วเชื่อมไม่ได้หรือว่าดีแค่ข้างเดียวนะครับผมให้ทำการเข้าบลูทูธนะครับผม ในโทรศัพท์นะ แล้วไปกดเปิดบลูทูธนะครับผม แล้วแล้วยังไม่ต้องเชื่อมไม่นี่นะเว้ยเข้าใจปะ คือมึงไปกดเลิกจับคู่ก่อนเว้ยเข้าใจปะ กดเลิกจับคู่อุปกรณ์นะครับผมแล้วทำการเก็บไอ้เจ้าเนี่ยลงกล่องเหมือนเดิมก่อนนะครับถ้ามันนี่แค่ข้างเดียวนะเออนะครับเก็บมันลงกล่องเหมือนเดิมปล่อยมันลงไปครับผม โอเคนะครับ อันนี้ผมสอนแบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ทดลองมาเยอะเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ แล้วสิ่งต่อไปต้องทำคือกดหนึ่งครั้งแสดงไฟสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วทำการกดค้าง ห้าถึงหก วินะครับผม กดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แค่ห้าก็ได้ผม ไฟสีฟ้าจะหายไปนะครับผม กดค้างไฟสีฟ้าจะหายไปครับผม แค่นี้จบ มันเป็นการรีเซ็ตหูฟังไปแล้วนะครับผม แล้วเราทำยังไงต่อ เรากดปิดบลูทูธแล้วเปิดใหม่นะครับผม ปิดโดยการหยิบไปนี่ออกมาก่อนนะครับ โอเค โอเคนะผมยืงมา แล้วสังเกตดูหูฟังเหมือนเดิมว่ามันจะมีไฟกระพริบเหมือนเดิมนะผม กระพริบสีแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินสลับกันนะครับ นี่นะเห็นป่ะ
ต้องกระพริบทั้งสองข้างด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม แล้วก็ทำการเปิดบลูทูธขึ้นมาใหม่ แล้วทำการค้นหาบลูทูธใหม่ครับผม แล้วทำการเชื่อมใหม่ โอเคครับผม ก็ทำแบบนี้จนกว่ามันจะได้สองข้างครับผม ผมลองมาเกือบชั่วโมงแล้วผมถึงผมถึงรู้นะว่ามันต้องทำยังไงนะครับ โอเคนะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม
ครับผมใครอยากคนนี้ฝากกด
ไลค์
กด
ซับสไครบ์
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์ให้ผู้ชมด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะผมเราจะ unbox สิ่งดีๆ และอุปกรณ์ดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก
ใช่ครับผม
นะจ๊ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าคำพูดคำจาใดที่ผมพูดไปแล้วมันไม่เหมาะสมขอโทษด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมผมนี้ผมมา unbox ไอ้เจ้านี้ผมอยากได้มันมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็หาวิธีการแก้เอาไว้ให้เพื่อนๆแล้วได้อธิบายให้เพื่อนเข้าใจหมดแล้วผมถ้าไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้ครับผมเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นสิ่งของที่คุณแม่ผมซื้อให้ในวันเกิดนะครับผมเผื่อใครไม่รู้เราเกิดวันที่
สิบสี่ ตุลานะครับผม
ครับผมมันก็เลยวันเกิดหมดแล้วแหละนะครับผม
ก็อวยพรวันเกิดให้ผมได้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
ขอบคุณครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
บาย
บาย
โอเคนะครับเพื่อนๆที่มีอะไรจะแถมให้นะครับผม ก็เวลาตอนเราชาร์จไฟนะครับผม ต้องใช้สายชาร์จที่เขาแถมมาให้นะ นี่เห็นป่าวไฟมันจะเวฟสีแดงอย่างนี้เห็นป่าว นี่คือกำลังชาร์จนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณเท่านี้แล้วเนาะ ไป บ๊ายบาย